สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้คุณหนึ่งก็จะมารีวิวแกะกล่องนะครับ นะเจ้าตัว iPad Pro นะครับ เป็น iPad ของครูหนึ่งนะครับ เป็นอันชิ้นแรกนะครั้งแรกไม่เคยซื้อ iPad เลยนะฮะ ก็ซื้อมานะครับ นะครั้งนี้นะครับ ก็เลยจัดเลย iPad Pro สิบเอ็ด นะครับ iPad Pro เขาว่า สิบเอ็ด นิ้ว iPad Pro รุ่น Wi-Fi บวก Cellular นะครับ แล้วก็ หน้าจอเขาเรียกว่า สิบเอ็ด นิ้วนะ สิบเอ็ด นิ้วนะครับนะอยู่กับผมแล้วนะฮะ จองมานะฮะ โอ้โห เป็น ไปที่ศูนย์เนี่ยประมาณเกือบทุกที่เลยไม่ได้เลยนะครับ จนถึงขั้นว่า ได้เครื่องนี้แบบ โชคดีหน่อยนะครับ ก็ไปหาที่ศูนย์แล้วก็ แล้วก็ ก็เลยโชคดีได้นะครับ ก็เลยได้เจ้าตัว iPad Pro ตรงนี้นะครับนะเดี๋ยวจะมารีวิวแกะกล่องกันเลยนะครับ ยังไม่เคยใช้เลยนะครับ ใช้ครั้งแรกนะครับ เมื่อก่อนคุณหนึ่งก็ใช้ iPhone นั่นแหละนะครับ แล้วก็หลังๆก็เปลี่ยนอ่าเป็น Samsung Galaxy Note นะครับ แต่เมื่อได้ย้ายโรงเรียนแล้วคนหนึ่งก็เลย อ่าอยากสอน อ่า คือต้องต้องใช้อ่ะเออมันต้องใช้ในการเรียนการสอนในการออน ออนไลน์นะครับ ก็เลยซื้อมาตรงนี้นะครับ โอเค มาให้เซลล่าแล้วเรามาแกะกล่อง box set กันเลยนะครับ นี่ iPad Pro นะครับ นี่รุ่นปีล่าสุดนี่แหละ อ่ารีวิวช้านะครับ เดี๋ยวช้ากว่าใครนะครับ ไปไปดูรีวิวเยอะมากประมาณ สี่ห้าหก เดือนนะนะครับ มาเรามาแกะกันครับ นี่ กล่องก็ประมาณนี้นะครับนะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดู นี่ เขาว่าอ่ะมี นี่นะครับ ดึงขึ้นมา โอ้โห ผมก็ทำไปติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วครับ ติดฟิล์มมาเรียบร้อย นะครับ เป็นฟิล์มโฟกัสนะครับ นี่ฮะ รุ่นนี้นะครับ iPad Pro สวยมากนะ สวยมากนะครับ รุ่น สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ที่ที่จริงมันมีรุ่น สิบสอง นิ้วจุดเก้าด้วยนะ เกือบ สิบสาม นิ้วอ่ะนะทุกคน แต่ทำไมคุณหนึ่งถึงเลือก อ่า สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เพราะว่าคุณหนึ่งคิดว่ามันพกพาง่ายนะ แค่ แล้วก็อีกไม่พอเนี่ยมันไม่เล็กและไม่ใหญ่เกินไปนะ อันนี้ก็ดูเหมือนใหญ่เหมือนกันนะ มันก็คือไม่เล็กอ่ะ เออ แล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปอีกนะครับ นะครับ ในเวลาตั้งทีมงานก็ทำไปได้ เวลาทำจะไปไหน สอนหนังสือโรงเรียนก็พกพาได้ แต่ถ้าใหญ่ก็ใหญ่ประมาณนี้เนาะ มันใหญ่เกินนะครับ ก็เลยเลือก สิบเอ็ด นิ้วมานะครับ นี่นะครับ มาดูในกล่องบ้าง มีแถมอะไรบ้างนะครับ มีแถมอะไรบ้าง ในกล่องก็จะเปิดมาเป็น รู้สึกว่าเป็นคู่มือนะทุกคน คู่มือนะครับ ในกล่องก็แถม นี่ เจ้าตัวนะครับ อะไรปลั๊กเสียบ นะครับ แล้วก็สายชาร์จนะครับ Type C นะครับ นะ Type C ตรงนี้ นี่ ยังไม่ได้แกะเลยนะทุกคน นี่ Type C นะครับ ที่เหลือเดี๋ยวดูในตรงนี้มีไหม น่าจะไม่มีนะน่าจะเป็นทรงสวยๆของ กล่อง iPhone เออกล่อง iPad นะครับ โอเค เก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมมี ใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราแล้วก็จะมีอันหนึ่งคือปากกานะครับ pencil นะครับ ตรงนี้นะครับนะ ตรงนี้ ก็ซื้อมานะครับ นะ นะถ้าทุกคนอยากได้อะอยากได้ที่ราคาถูกย่อมเยานะครับในเซตนี้อ่ะเซตนี้นะทุกคนถ้าตีราคานะครับ รุ่น Wi-Fi นะครับบวก Cellular เนี่ยสองร้อยห้าสิบหกจิกเนี่ย สามหมื่นหกพัน กว่าบาทนะทุกคน แล้วก็ปากกา pencil เนี่ยคือ สี่พัน ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันหก สี่พันเจ็ดร้อย นั่นแหละนะครับ ก็รวมไป สี่หมื่น นะทุกคน นะแต่ถ้าเราซื้อกับศูนย์เนี่ย นะคุณได้ราคาแค่แค่ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ แล้วก็รวมตรงนี้ก็เหมือนเกือบกับ สามหมื่น เกือบ สามหมื่น ถือว่าถูกมากนะครับ ที่คุณหนึ่งซื้อมานะครับเซตนี้นะฮะ นะถูกมาเป็นหมื่นอะทุกคน นะครับ อันนี้คือคู่มือนะนะครับ นี่ ก็ซื้อมา นี่ครับ อันนี้ก็ใส่รหัสใส่อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ นะก็มาใช้กัน ผมว่าสเปคเนี่ยที่ผมดูแล้วนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ เหมาะสำหรับ คุณหนึ่งนะครับ ที่เลือกรุ่นโปรเนี่ยคือเราเลือกมาใช้งานด้วย และใช้การเรียนการสอนด้วย ที่หลักการเรียนการสอนเนี่ยคุณหนึ่งได้เห็นคุณครู หลายๆท่านใช้และก็นักเรียนก็ใช้นะครับ ก็เลย ทีแรกจะไม่ซื้อละนะครับ iPad นะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกต้นๆบอกว่าผมใช้ Samsung นะครับ Samsung Note นะครับก็ว่าจะใช้แท็บเล็ตของ Samsung แต่ ตัดสินใจเลือก iPad เพราะว่าลูกเล่นแล้วความมาตรฐานของ iPad เนี่ยมันมันดีมากๆนะครับ ก็เลยเลือก เลือกซื้อนะครับ ถามว่าข้อดีข้อเสียมันก็มีดีต่างกัน เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ แต่เราอ่านข้อดีมากกว่านะครับ แต่ผมชอบสเปคกล้องนะครับ กล้องถือว่าพอใช้ได้นะครับ นะใช้ได้นี่ นะครับ ก็ลองดูแล้วนะ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่จะให้สู้ให้ กับมือถือ iPhone อะไรต่างๆเนี่ยก็คงสู้ไม่ได้นะครับ ส่วนรายละเอียดที่เหลือนะครับ คุณหนึ่งขอไปเล่นก่อนนะครับ เมื่อกี้ก็ลองลองโหลดนะฮะ Facebook TikTok อะไรต่างๆ แอปที่เล่นที่เล่นได้นะครับ และแอปที่สำคัญก็จะโหลดมา โหลดไม่ได้แล้วพยายามโหลดไปเรื่อยๆ อ๋อ คือเผอิญต้อง กรอกรหัส เขาเรียกว่ามี iCloud เสร็จแล้วต้อง อ่าเวลาเราที่จะโหลดแอปต่างๆนะมันจะมีบางแอปจะมีค่าใช้จ่าย เขาต้องผูกอ่าผูกเงื่อนไขในการจ่ายด้วย เช่น จ่ายทางบัตรเครดิตหรือโทรศัพท์หรือ True Money Watch นะครับ ต่างๆนะครับ ก็อย่างเงี้ยเป็นต้น ก็เลยกรอกไปคนหนึ่งก็เลยเลือกเป็น True Money ง่ายกว่านะทุกคน นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็โหลดได้หมดแล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดที่เหลือเดี๋ยวเรามาคุยกัน ใน ตอนที่คนหนึ่งไป ไปเล่นก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวหวังว่าอาจจะมารีวิวเล่นนะครับ ว่าคนหนึ่งเอาไปใช้อะไรบ้าง ใช้การสอนยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือปากกาเนาะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ใครที่อยากสนใจ สนใจซื้อก็ไปจองได้ ไปจองที่ศูนย์เลยนะครับ ที่ศูนย์เลยนะครับ นะ ไหนๆก็เล่าละ คนหนึ่งขอเล่าเลยแล้วกันนะฮะ <laughs> ขอเล่าเลยกัน คือสาเหตุที่ได้เครื่องนี้เนี่ย คือ คุณหนึ่งไปดูทุกทุกศูนย์แล้ว ไม่ใช่ว่าศูนย์ ดี แท็ก อ่า ดี แท็ก อ่า แล้วก็ One Call to Move แล้วก็ทุกเครือข่ายที่ ขายนะครับ ไม่มีเลยนะครับ แต่ไปเพิ่มไปมี ดี แท็ก นะครับ ไป ดี ดี แท็ก มีหนึ่งเครื่อง ก็เลย โอเค ตัดสินใจจะซื้อของ ดี แท็ก แหละ แต่ต้องย้ายค่ายนะ ย้ายค่าย แต่เผอิญเผอิญ คนหนึ่งก็ อ่า โอเค ทำเรื่องย้ายค่ายที่ True นะ True ก็ทำเรื่องย้ายให้ แล้วก็ถามความความสมัครใจเลยว่า ทำไมไม่เอาเครื่องที่ True ก็ผมบอกว่าเครื่องที่ True ไม่ได้เลย ดูไปดูมาเป็นดูหลายอาทิตย์เลย ก็ไม่มีไม่มี เสร็จแล้วก็พนักงานก็แจ้งว่า เออ มีหนึ่งเครื่องเอาไหม คนหนึ่งก็เลยใช้ True อยู่แล้วก็เลย ถ้ามีก็เอา ก็เลยได้เครื่องนี้มานะครับ นะ ในราคา ถูกกว่าเป็นหมื่นกว่านะครับ ทุกคน นะครับ ใครที่สนใจไปซื้อของ อ่า ใน ช็อป นะ เครือข่ายดีกว่านะครับ จะถูกกว่าเยอะเลยนะครับ โอเค ส่วนที่เหลือใครอยากถามอะไรก็คอมเมนต์มาถามแล้วกันนะครับ ขอลองไปใช้ก่อน แล้วก็อาจจะมารีวิวสนุกๆนะครับ ให้ ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ